สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play นะคะ วันนี้ส้มมาค่ำหน่อยนะคะ จะมาแจ้งข่าวค่ะว่ากรมการขนส่งทางบกนะคะ เขาประกาศลงเพจ Facebook ของกรมการขนส่งทางบกเลยค่ะว่า เขาจะมีการเปิดให้ทำใบขับขี่สาธารณะแบบนอกเวลาราชการ จะเปิดให้ทำวันเสาร์นี้ค่ะ วันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 รายละเอียดเป็นอย่างไรตามส้มเข้าไปชมได้เลยค่ะ กรมการขนส่งทางบกนะคะ เขาต้องการจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการเปิดให้บริการทำใบอนุญาตขับรถสาธารณะนอกเวลาราชการทำ3กรณีดังนี้ค่ะ 1. เปิดให้บริการในกรณีทำใหม่ 2. ท่านใดที่มีอยู่แล้วนะคะ จะไปต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะในกรณีที่ใบขับขี่ของท่านยังไม่หมดอายุก็ไปได้และ 3 นะคะ ท่านใดที่จะไปต่ออายุแบบใบขับขี่สาธารณะหมดอายุค่ะ แต่ขาดต่อไม่เกิน 3 ปีนะคะ ก็ไปทำได้ โดยการอบรมผ่าน e-learning มาเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ ในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ค่ะ สถานที่นะคะก็คือกรมการขนส่งทางบกอาคาร 4 ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็ต้องมีการเตรียมเอกสารให้พร้อมดังนี้ค่ะ 1 ที่สำคัญมากก็คือบัตรประชาชนฉบับจริงตัวจริงนะคะ 2. ใบรับรองแพทย์นะคะ 3. ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลของท่านที่ยังไม่หมดอายุ ต้องอย่าหมดอายุนะคะ หรือจะเป็นใบอนุญาตขับรถตลอดชีพก็ได้สำหรับกรณีที่ทำใหม่ 4 ค่ะสำคัญมากเหมือนกันก็คือผลการอบรมนะคะว่าผ่าน e-learning ออนไลน์แล้วก็คืออบรมใบอนุญาตขับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต้องเป็นผลการอบรมในหัวข้อใบอนุญาตขับรถสาธารณะเท่านั้นนะคะ และ 5 นะคะ ในกรณีที่ท่านไปต่ออายุใบอนุญาตนะคะ ท่านจะต้องนำใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ ใบเดิมของท่านนะคะไปด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการดำเนินการไปติดต่อนะคะ ก็คือผู้รับบริการนะคะ จะต้องมารับบัตรคิวก่อนตามรอบเวลา แล้วก็ยื่นเอกสารพร้อมกับหลักฐานทั้งหมดนะคะ ที่ส้มกล่าวมาเมื่อสักครู่ แล้วก็แสดงผลที่มันผ่านการอบรม e-learning ออนไลน์นะคะ ซึ่งต้องไปอบรมใน DLT e-learning มาก่อนนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ซึ่งต้องอบรมนะคะ อย่างที่ย้ำไปคือใบอนุญาตขับรถสาธารณะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารทั้งหมดของท่านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจะมีหนังสือนะคะ ให้ไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตามวันและเวลาที่จองคิวได้ หลังจากที่เราได้รับหนังสือจากเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ก็จะดำเนินการไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ แล้วก็ไปทดสอบข้อเขียนแบบ e-exam ก็คือสอบในคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากนั้นนะเราจะรอผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมประมาณ 7-10 วันนับตั้งแต่วันที่ไปตรวจสอบประวัติ และเมื่อผลตรวจสอบไม่พบประวัติอาชญากรรมนะคะ ก็สามารถมาออกหนังสือออกใบอนุญาตนะคะ ขับรถสาธารณะได้นั่นเอง โดยค่าธรรมเนียมการออกใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ กรณีที่เป็นรถยนต์สาธารณะนะคะ ก็คือ 305 บาท รถจักรยานยนต์สาธารณะ 155 บาท ทั้งนี้นะคะ หากท่านผู้สนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานใบอนุญาตขับรถสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 5 ก็คือจตุจักรนะคะ โทรไปที่ 022718888 ต่อ 4205 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เราจะต้องผ่านการอบรม DLT e-learning ออนไลน์ก่อน ส้มแนะนำว่าคืนนี้เลยค่ะ เข้าไปที่ระบบ DLT e-learning ของระบบอบรมใบอนุญาตขับรถนะคะ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้วให้กดเลือกอบรมใบอนุญาตขับรถสาธารณะค่ะ หลังจากนั้นระบบจะพาท่านนะคะ เข้าไปสู่การอบรมนะคะ ใบอนุญาตขับรถสาธารณะ เราก็เลือกประเภทรถยนต์ หรือเลือกรถจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็จะมีรายวิชาที่ต้องอบรมเนี่ยแต่ละรายวิชานะขึ้นโชว์แบบตัวอย่างที่ส้มนำมาให้นะคะ เราอบรมนะคะฟังไปเรื่อยๆ จนเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้หลักฐานที่ผ่านการอบรม แถบสีเหลืองก็จะขึ้นเต็มแล้วแคปหลักฐานนี้ไว้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลสำหรับการเปิดบริการทำใบอนุญาตขับรถสาธารณะนอกเวลาราชการในวันเสาร์ที่ 6 กันยายนในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถเข้าไปติดต่อ แล้วก็เตรียมอบรม DLT e-learning ได้เลยค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ